สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่วีก็จะมาให้ดูหน่อไม้นะคะ ซึ่งปลูกไว้ข้างบริเวณนะคะข้างบ้านนะคะ ปลูกไว้กอสองกอก็ได้กินนะคะสำหรับหน้าฝนแบบนี้นะคะ หน่อไม้ออกเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะหน่อไม้นะคะ ก็นำไปปรุงอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงหน่อไม้นะคะห่อหมกหน่อไม้นะก็อร่อยเช่นกันค่ะ